น่ะคันน่ะ
ซูป้า
คือนี่เปล่าไอ้เจสเตอร์ป่ะ
เออ
ไม่รถ Supra เลย
ฮัลโหลครับใช่คนชื่อสมป่ะครับอันนี้
แล้วเป็นที่อะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ใช่ใช่ครับพี่
โอเคโอเค
อันนี้อันนี้อันนี้รถกาชาเหรอ
พี่สมเนี่ยพี่เก็ตลง
รถไอเติมครบยอดไอแต้มสี่หมื่นอ่ะพี่เกตสี่พันอ่ะพี่เกต
ใช่เหรอ มันแรงปะ
ใช่พี่ แรงพี่แรงแรง
โอ้โหเดี๋ยวขอแบบขอลองลั่นๆหน่อยดิ
ลั่น
เติมเลยพี่
อันนี้คืออันใหม่เลยเหรอเติมอันใหม่เลยเหรอ
ใช่พี่อันใหม่เลย
ไอ้สม สมเยสอาร์อาร์ป่ะครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
แล้ววันนี้ป่ะ
พร้อม run story ครับปืนบวกสี่ เอ็ม เค ทู ครับ
ลั่น story ไหนดีอ่ะ
ได้หมดเลยครับพี่
<laughs> เฮ้ยแต่มันก็เท่มันก็มีลายนี่เลยนะลาย Supra ด้วย
ไม่ใช่พี่รถกอล์ฟเกตเอ
<laughs> ไม่แค่คือให้เขาเรียกว่าไอ้นี่ไง ให้ถึงใจเรามองมันเป็น Supra มันก็คือ Supra แต่ถ้าใจเรามองมันเป็นแบบพวกรถไอ้ทั่วไปมันก็ไม่ใช่อ่ะ
Supra พี่ต้อง Supra
อันนั้น Supra อันนี้ซูซูกะ แต่ของ
แต่รถมันดูแบนๆนะครับ Supra เนี่ย
เดี๋ยวผมไปที่แลนด์พี่เดี๋ยวผมไปที่แลนด์
ได้พี่ซ่อมไฟด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวผม
พี่มานะ
ครับพี่
ขอไปลั่นก่อนนะตู้ซ่อมไฟอ่ะ
เออไปซะเล็กไป
อ๋อ
เอา
มันเป็นเหี้ยอะไรวะที่ศพ
ไล่ออกแกงไปเลยไปเล็กปะไล่ออกแกงไปปะ
เดี๋ยวกูไล่ออกแก๊งแม่ง
<laughs>
ผมซ่อมให้ก็ได้ครับพี่กบ พังเลยนะ ขับแล้วแม่งก็ไม่ซ่อมเนาะ โอ้โห ไอ้เหี้ย
พี่เกตพี่เกตยังไงเนี่ย
อะไร
เฟรมอ่ะมีคนจะซื้อเฟรมอ่ะ
ไปดิ ไปซื้อ
เขาเขาเขาผมบอกเขาสิบสองจุดห้าเขาเขาเขาต่อเลยสิบสองอ่ะพี่ลองคุยกับเขาก็ได้
เออเอามาเดี๋ยวมา
อ่าอยู่เวลาอ่ะพี่
แต่มันแต่เบิ้ลคาร์ดยากอยู่แต่ก็ แม่งจัวจัดเลยว่ะ เบลล่างเหรอกบ
ใช่ใช่
ไหนอ่ะพี่ชาย
ให้เขาทักมาหาพี่ได้ไหมอ่ะ
อะไรนะพี่
ให้เขาทักมาหาพี่ได้ไหมเบอร์สี่สี่
ให้เขาโทรไปนะ
เออให้เขาส่งทักมา แต่มัน double clutch ติดยากอยู่นะ รถมันลอยแต่มันแรงเว้ย ถึกด้วย โอ้ยเฮีย แรงจัด สวยนะเว้ย ดูดิ ก็ได้อยู่นะก็ไม่ได้แบบขี้เหร่เท่าไหร่ ดูดิดูทรง
อ๋อนึกว่าว่าไทยคานพี่ไม่ดี
อ่าใช่ครับพี่โตเกียวนะ
ไอ้กบไม่เห็นเขาทักมาเลย เฮ้ยสกิปหาย
โหลไปหาเล่นธนาคารเล็กหน่อย
โอเค อาเล็กมันไปไหนแล้วอาเล็กอ่ะ
ตรงไหนอ่ะพี่ พี่เกียว
ไปหาเลยพวกพี่งัดร้านอยู่
เล่น เล่นธนาคารเล็กก่อนก็ไอเออธนาคารเล็กอ่ะไอโฮป
เอาสกงสกรูมาเวอร์
ครับครับผมอยู่น้ำพุเนี่ยพี่
ขอที่แลนด์แน่เลย
โอ้พี่เกตพี่เกตพี่
ว่าไง
เขาอยู่เวล่างกันอ่ะพี่เล็กพี่สมอ่ะเขาตีมาอยู่อ่ะพี่เล็ก
อ๋อโอเค
ใครอ่ะพี่
ธนาคารป่ะธนาคารป่ะ
ขอลองหน่อยเดี๋ยวพี่เกต
ป่ะ เดี๋ยวเล่นธนาคารไป
อันนี้คือรถยอดเหรอ
ใช่ เชี่ยดีกว่าเฟอร์อีกนะเว้ยแต่เฟอร์มัน
ดีดีกว่าแต่ผมว่าเฟิร์นสมดุลปะ
มันก็ถามผลแต่มันเบรกบูทง่ายแต่อันนี้มันแบบจี๊ดอะอันนี้จี๊ดเลยอะ
ใช่ใช่
อะ ข้างหน้าคันหนึ่งป่ะน่ะสีแดงอ่ะ
ไหน มีมีธนาคารไหนวะพี่ ไอ้ลูกกบเล่นธนาคารปะ
เราต้องไปเล่นนี่ไงเราไปหาเลย
เกต
เหรอครับ
พี่เกตพ่อจะมีปูนสักสี่สิบถุงไหมอะพี่ผมจะตีบูไม้
กูเหรอมีมีอยู่ มีมีครับ
พี่พี่อยู่ไหนครับพี่
เดี๋ยวพี่ขอเล่นธนาคารแป๊บนึงได้ไหม
ได้ครับได้ครับเล่นก่อนเลย
อ่า เราเบลล่างนะ ไอ้ยนี่ไงมีคนเล่นปะ
มีสองมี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  มี เจ เค นะ เจ เค มีนะสองแก๊ง บ้านนะพี่เกตต้องมีนะคันนี้ต้องมีจริงนะ
ใช่เหรอ
จริงจริงดูเด็ดูเด็พี่ดูเด็
นั่นเด็ก ดีจัด
โอ้ยร้านไหนอ่ะ
ใครอ่ะ พี่หนอทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร
เล่นอาคารปะขึ้นมาดิให้พี่เกตพี่เกตแทง
รถที่อะไรเนี่ย
รถ Supra รถยอด จี ซี อ่ะ
เอาดี
เอออย่างแรงอ่ะ เนี่ยข้างหลังอีกคันหนึ่งพี่เกต
โอโอฮัลโหลโอโอ
เออ
ขาดสามคนพี่
ไปกี่คน
ขาดสาม